ลองย้อนย้อนเหมือนกันนะโอ้ยลองย้อนย้อนมองไงมันกระเทียนะมัน นี่มันต้องแบบนี้ครับผม ปลาสบอะไรอย่าง
ปลาตองกาย
ปลาตองกายปลากายครับ มา ใส่อาคมดิสิวานแต่ละเทียปลุกเสกอยู่ขนาด
บอกด้วยมา
เสกทุกตาใส่อาคมนี่คือผู้ลุงคมบ่ อาคม ต้องคนละเท่าไหร่ก็700คนบ่แหม
800ครับ500
500คือหยังล่ะ
500แถวขอบ800
ป้าคือสิฮู้กันผู้ใดก็ลอยขึ้นไปก็ได้เด้อล่ะ มันสิฮู้จังไดล่ะผู้ใดเป็นคนจำกัดเล่นน่ะ
เขาเอาถามเพิ่น
ปกติป่ามันอยู่กลางที่ขอบเพื่อน
ถ้าเขาเจ้าวานมันเหนื่อยล่ะมันก็สิมาเฮานี่ล่ะมันที่สุดได้อยู่ทั้งขอบ
เดี๋ยวจะห้อยเดี๋ยวนี้
มันตื่นล่ะมันก็สิออกมาทั้งข้าง
มันล่าคือกันในป่าเนี่ย
อ๋อมาอ๋อมันมาถึงแห
ไว้มันเอาลงบ่ได้ดอกมันบ่ายน้ำเพราะแตบๆนี่ สวัสดี คุณหมอครับสวัสดีครับดีครับผมหมายผมก็มาจอบหาเสือเอาได้เนี่ยเพราะว่าผมมีวิชาอาคมคือไอ้เล็ก ไอ้เล็กก็มีวิชาอาคมต้องมาเฟียเสียกหากินกับพี่น้องเอา
ค่ะ14 กิโล
พอครับผมไป อาจารย์
โอเคโอเคโอเคแล้วไป
ผู้ใดได้ยังอีกล่ะ
โอ้ยปลาโอเคหนึ่ง
อันนี้ของจริงครับอันนี้ตัวใหญ่สุดครับอันนี้ใหญ่สุด
14 โล
อันดับหนึ่งเข้ามานะครับพี่น้องประชาชน
ในเวลานี้ครับผม
เอากล่องมาเนี่ย เอากล่องมาเนี่ย ภาพนิ่ง อันนี้กี่กิโลนะครับ14กิโล
14 โลครึ่ง
14 โลครึ่งได้ของจริงครับผม
อันดับหนึ่งแน่นอน หรือจะมีก็ไม่รู้นี่แหละ
นี่ครับ
ว่าแน่เลยครับมันมีหลายคนก็มีด้วย
มันมีหลายคนครับ
เอาในห้าง
บ้านไหน
ขณะนี้นะครับผม นี่คือ
หมูกุดข้าวปุ้น
หมูกุดกระพุ้น
โอ้โหมาไกลหมูกุดข้าวปุ้นครับ
หนึ่งสองสามโอเคครับผม
ปลาตัวนี้อยู่ที่14 โลครึ่ง
ครับผม
เอาให้เนี่ย
ขณะนี้คือนำอันดับหนึ่งครับนำอันดับหนึ่ง
เอาในห้าง
ครับผม
ในห้างมายืนทั้งหน้าหัวนี่
เขาเป็นยังครับผมได้แล้วครับ
อันนะฮะ ในห้างประจักษ์มาเองเลย
โอเคครับผมมาสุดยอดครับจะปูดข้าวปุ้น
ยังมาที่หนึ่ง
ชื่อปลาอะไรนะครับปลากระโฮก
ปลา ปลาโห
ปลากระโหนะครับ
โอ้มาครับของจริงครับวันนี้ครับ น่าจะเป็นแชมป์แน่นอนครับวันนี้
รับรองแก
แค่6 โลเท่านั้นนี่แล้วตับหนึ่ง
สุดยอดสุดยอด
14 โลครึ่งนะ
คือรอลุ้นตัวละ60 โลครับ นี่ครับ
มีแต่ว่ามันจะได้
ที่เอาได้บ่ ดึงซอยกันเลยครับ ซอยกันหมดเลย
เอาใช่14 โลครับนุสวัสดีครับพี่นุครับ
เขาเอาอยู่หันปีกายเอาอยู่
ครับ มอไซค์ล่ะ
โอ้ยในห้างหาจ้างหมอลำสิ่งมาบัดเรียบเลยนะ
หัวกระมวลน่ะเนาะ
ที่13 14หาไม่
เดือนหน้าบ่
ค่ะ
ผมจัดให้ครับ
จัดให้
อันนี้23กับเบิ้งแก่
13 14 13จัดให้แน่
เอามารับใหญ่มาเลยก็ได้ตัว ว่ายากได้ล่ะ ได้ตัวใหญ่แท้นะครับ14 โลครับ14 โลครับหาป่าตะมวนนะโอ้ยห่อนมาสัน ห่อนเป็นห่อนได้เนี่ย จนเครื่องมือถือข่อยห่อนแล้วเนี่ย
พี่ ยังอยู่60 โลแล้วว่าพันใด ตัวละ60 โลว่าในขึ้นอยู่ว่าซั่น เอาแหมาสิว่าอันซอย
กะโห้
14ว่าพันใหญ่ยัง60นี่พนามีอยู่คนปล่อยเจ้าของคนปล่อย
รถไฟออก รถไฟครับท่านครับ
รถทิพย์ ไป
ไงก็มีเลย60 70แต่ว่ามันก็ยาก
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้
โอ้พ่อโต
คือแล้ว
คือแล้วคือแล้ว นี่ครับยังไง
เรียบร้อยวะ
เออ นี่ยังไง
เรียบร้อยครับผม
เอา
เอ็มร้อยจักขวด